ยังไม่ต้องพูดถึงว่าทุกวันนี้ยังนั่งในฟีด Twitter ใน X เนาะยังถกกันอยู่เลยว่าตกลงซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรตกลงมันคืออะไรกันแน่ยังถกกันไม่ไม่รู้จักจบจากสิ้นยังไม่มีแบบว่าความความเข้าใจร่วมกันตกลงว่ามันคืออะไรกันแน่อย่างเงี้ยค่ะเอออันเนี้ยเราก็จะเราก็ แอบหวั่นใจแทนเนาะ จริงๆมันก็ ถามว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาสำหรับฝ่ายค้านไหมก็จะทำให้ฝ่ายค้านทำงานง่ายขึ้นก็ได้ จับตรงไหนก็เจอเนาะจิ้มตรงไหนก็โดนอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเราก็แอบหวั่นใจแทนแทนประชาชนอยู่เหมือนกันว่าอืมจากแบบว่าที่เคยแบบหาเสียงไว้ยิ่งใหญ่อลังการคิดใหญ่ทำเป็นอย่างเงี้ยเออตอนนี้มัน เริ่มมาแบบคิดไปทำไปทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็น่ากังวลแทนแทนพี่น้องประชาชนอยู่เหมือนกันค่ะ ตัวหัวข้อของการของการเสวนาวันนี้เนาะมันคือรัฐบาลใหม่หัวใจเดิมใช่ไหมคะแต่ว่า ในหัวใจของเราเนี่ยยังยังยังอยากถามว่าเพื่อไทยยังเป็นเพื่อไทยคนเดิมที่เราเคยรู้จักหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะว่า เราก็เราก็ทำงานฝ่ายค้านร่วมกับทางเพื่อไทยมาสี่ปีเนาะแล้วก็เคยร่วมต่อสู้อะไรกันมาหลายเรื่องเนาะเออเราก็เลยแบบว่าก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วยังเป็นคนดีคนเดิมที่แบบเคยเป็น พี่พี่ใหญ่ในสภาที่แบบคอยแบบว่าดูแลน้องๆเนาะแล้วก็ร่วมกันทำงานกันมาหลายเรื่องหรือเปล่านะคะเอาเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาธิปไตยเนาะเราเคยสู้ในเรื่องของการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ อภิปรายกันมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่จะยืนยันที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ร่างใหม่ทั้งฉบับให้ได้นะ แม้กระทั่งเมื่อปีก่อนที่มีการยื่นญัตติเพื่อที่จะทำประชามติเนาะทางก้าวไกลยื่นก่อนว่าให้มีการจัดทำประชามติว่าจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่เพื่อไทยก็ยื่นประกบโดยคุณจุลพันธ์คนดีของเรารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเออเหมือนกันเด้เลยตั้งคำถามแบบเดียวกันว่าจะให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับหรือไม่เนาะหนึ่งปีผ่านไปวันนี้ก็เป็นเพื่อไทยที่ปัดตกญัตติของการทำประชามติของก้าวไกลนะคะเราก็เอ๊ะเราก็ยังตั้งคำถามว่า ตกลงคุณนะยืมคำพูดไอติมนะคะว่าถ้าคุณจะไม่เห็นด้วยกับเราเราไม่ว่าอะไรแต่ว่าคุณ ไม่เห็นด้วยกับตัวคุณเองในอดีตหรือเปล่าเนาะ ยังมีหลายเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเนาะทุกวันนี้เนี่ย digital footprint มันเยอะพี่ <laughs> เราก็พูดกันมาแม้แต่ช่วงก่อนก่อนที่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งเราก็ยังคุยกันอยู่ในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะคะซึ่งก็ประสานเสียงกันทั้งสองพรรคว่าจะให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจอันนี้ขีดเส้นใต้ ว่าเขียนแบบนี้เลยเนาะในการช่วงที่หาเสียงนะคะเอ่อแต่ว่าพอพอเป็นรัฐบาลเสร็จปุ๊บเนาะอะไรอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปจากคำว่าปฏิรูปกองทัพที่เราใช้กันอย่างดุเดือดกันมาเป็นเวลาสี่ปีเนี่ยพอตอนนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นคำแสลงแล้วต้องเปลี่ยนเป็นว่าพัฒนาร่วมกันพัฒนากองทัพร่วมกันแทนน่ะเออเนี่ยเอ้ยตกลงแบบว่าเรายังเราใช่ใช่เพื่อไทยคนที่เราเคยร่วมงานกันเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วหรือเปล่านะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการยุบกอรมนเนาะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องทวงถามแหละถึงแม้จะเป็นสัญญาที่เราทวงไม่ได้แล้วเนาะว่ามันคือ สัญญา เอ็ม โอ ยู ต่อท้ายช่วงไหนจำได้ไหม ช่วงเลือกเลือกประธานสภาเก่งมากค่ะแฟนพันธุ์แท้มากค่ะพี่เอ่อเรื่องช่วงร่วมประธานสภาแล้วเราก็อ่ะเรายอมให้ทาง คุณวันนอร์เป็นประธานสภาได้โดยที่มีการเขียนข้อตกลงร่วมกันว่าจะร่วมในการผลักดันกฎหมาย เอาแล้วพี่เอาแล้ว กรมนอยู่ในนี้หรือเปล่าคะ ตัดตัดเสียงดิฉันหรือเปล่าตัดไมค์เออมันเขียนไว้ว่าจะผลักดันกฎหมาย การปฏิรูป ร่วมกัน โดยตามที่เป็นกฎหมายตามที่พรรคก้าวไกลเสนอซึ่งหนึ่งในนั้นคือพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนั่นก็คือเนื้อหาใน ก็รู้เพราะเราเขียนไว้ ว่าเราจะยุบยุบ
ครับไม่มีกรมนที่นี่นะครับ
แน่ใจหรือเปล่าตรวจบัตรหรือยัง
ครับ
ก็ว่าเราจะยุบเลิกกรมนเนาะก็เซ็นสัญญาอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ เขาฉีก เอ็ม โอ ยู เราก็ก็คงจะต้องเอ่อก็ต้องยกประโยชน์ให้ว่าไหนไหนฉีก เอ็ม โอ ยู ไปแล้วไอ้อันเนี้ยที่เคยร่วมกันโหวตคุณวันนอร์ก็คงเป็นอีกหนึ่งอันที่เขาก็คงจะ ฉีกไปด้วยเหมือนกันเนาะ ดีกรีต่างๆนี่มันหายไปหมดล่าสุดใช่ไหมคะก็คือ Digital Wallet เนาะเออเพิ่งสดสดร้อนๆมาเนาะโห พรรคก้าวไกลเองเนี่ยไม่ค่อยได้พูดนะเรื่องแบบเรื่องกู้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 สิบทิศนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก้าวไกลไม่ค่อยได้พูดนะแต่ว่าคนที่พูดเยอะคือพรรคเพื่อไทยเออมาวันนี้ล่าสุดเอาอีกแล้วนะคะก็จะกำลังจะกู้เงินตามพรบบอกว่าจะมีการยื่นร่างพรบเงินกู้วงเงินห้าแสนล้านนะคะอันเนี้ยก็เอ๊ะตกลงใช่เพื่อไทยคนดีคนเดิมที่เราเคยทำงานร่วมกันมาสี่ปีหรือเปล่าคะ ปัญหาที่พบเจออยู่ตอนนี้นะคะมันคือมันสดมากต้องขออภัยต้องต้องอาจจะพูดแบบเรื่องนี้เยอะหน่อยเนาะก็คือ ก็คือเรื่องของการที่ อาจจะคิดนโยบายต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่รอบคอบไม่ถี่ถ้วนนะคะแล้วมันก็จะออกอาการออกมาเนี่ยในช่วงที่จะต้องนำนโยบายออกมาไปปฏิบัติเนี่ยอันนี้คือสิ่งปัญหาที่เราเจอกับทางรัฐบาลนะคะ เอ่อ เอ่อเนี่ยถ้าไม่ไม่อยากพูดก็ต้องพูด คือเรื่องอย่าง digital wallet อย่างเงี้ยนะคะ ว่าสิ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยเคยได้หาเสียงไว้ตอนที่ยังเป็นพรรคเพื่อไทยใช่ไหมก็ก็มีโอ้โหแบบจินตนาการให้ประชาชนคิดตามตามไปเยอะมากนะดิฉันฟังจนดิฉันจำได้จนท่องได้แล้วว่าเราไม่ได้ทำเพื่อแค่แจกเงินเท่านั้นเราทำด้วยสองวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจและอย่างที่สองคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลแล้วเราจะเกิด digital economy แล้วทำให้เกิดเศรษฐกิจที่มีมูลค่ามหาศาลอันนี้ก็ฟังแล้วก็โอเคแล้วก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเนาะเราก็เป็นอออยู่ฝ่ายเป็นเป็นคู่แข่งกันมาเนาะเออโดยที่ไม่ต้องกู้เงินเลยสักบาทเราจะใช้งบประมาณจากภาครัฐจากรายได้ที่จัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ล้านบาทจากการที่ปรับเปลี่ยน เกลี่ยงบประมาณต่างๆอีกประมาณ สองแสน ล้านบาทแล้วก็มาจากการที่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้อีก หนึ่งแสน ล้านบาทโดยไม่ต้องกู้เลยแม้แต่บาทเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็เออเราก็จะแบบว่าเออมีจินตนาการตามเนาะว่ามันจะต้องแบบเจ๋งมากต้องมีบล็อกเชนมันจะเป็นแบบว่าครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการพัฒนาบล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอถึงวันที่มันจะต้องมีการนำนโยบายมาปฏิบัติจริงเนี่ยก็เจออุปสรรคมากมายนะจริงๆก็ก็ค่อนข้างที่จะเห็นใจว่าเจอโจทย์หินแต่ว่าโจทย์หินเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆถ้ามันมีการทำการบ้านมาเป็นอย่างดีตั้งแต่ต้นเนาะตอนนี้ก็เจอโจทย์ทั้งไม่มีเงินต้องไปกู้ต้องออกพรบเงินกู้นะคะมีเจอเจอโจทย์ทั้งบล็อกเชนเนี่ยที่มันทำแบบแบบที่สัญญาไว้ไม่ได้แต่ว่ามันอาจจะไปเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งในหลังบ้านนะคะตอนแรกจะมีซูเปอร์แอปพลิเคชัน ตอนนี้ก็กลับไปใช้เป๋าตังนะคะ จากที่เคยบอกว่าจะเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจมันก็มันอาจจะไม่หมุนแล้วเพราะว่าให้ใช้ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันก็มันก็ถามว่ามันทำได้ตามที่หาเสียงไว้ไหมมันก็คงยังถ้ายังทำได้อยู่ก็เหลืออยู่แค่ แจกเงินดิจิตอลกับ หนึ่งหมื่น บาทที่เหลือที่เคยโฆษณาไว้ได้ทุกคนทั่วหน้า สิบหก ปีขึ้นไปไม่กู้โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมจากที่ที่เคยหาเสียงเอาไว้เลยเนาะอันนี้มันยังเป็นแค่แค่นโยบายแรกๆแต่ว่าเป็นนโยบายเรือธงเนาะเดี๋ยวซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องเจอแบบนี้อีก นะคะเพราะว่าคุณโฆษณาไว้ว่าอะไรอ่ะ หางานสองยี่สิบล้านตำแหน่งนะ เออมันมีงานทำยี่สิบล้านตำแหน่งมีเงินเพิ่มขึ้น สองหมื่น บาท ต่อเดือนอย่างเงี้ยคือ รับรองว่าพอต้องทำจริงเนี่ยต้องเจออีกต้องเจออุปสรรคอีกเยอะมากมายเพื่อให้ทำให้ได้ตามที่เคยได้หาเสียงไว้อย่างแน่นอนเนาะโหลองนึกภาพดูว่าจะต้องเทรนคน ที่ทีละยี่สิบล้านคนเนี่ยฉันยังนึกไม่ออกเลยว่าถึงจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ก็เถอะมันจะสามารถมีคอร์สครบทุกคอร์สในประเทศนี้เพื่อให้คนถ้ายี่สิบล้านคนมียี่สิบล้านทักษะที่อยากเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะ support ตรงนี้ได้ยังไงยังคิดไม่ออกเนาะพอเนี่ยมันเริ่มละพอมีคณะกรรมการชุดใหญ่ก็เริ่มมาบอกว่าเดี๋ยวไป train ตามโรงเรียน แต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เฉพาะคนที่ยังอยู่ในระบบโรงเรียนที่ที่จะได้รับการได้รับประโยชน์จากซอฟต์พาวเวอร์อันนี้เนาะยังไม่ต้องพูดถึงว่าทุกวันนี้ยังนั่งใน feed Twitter ใน X เนาะยังถกกันอยู่เลยว่าตกลงซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรตกลงมันคืออะไรกันแน่ยังถกกันไม่ไม่รู้จักจบจากสิ้นยังไม่มีแบบว่าความความเข้าใจร่วมกันตกลงว่ามันคืออะไรกันแน่อย่างเงี้ยค่ะเอออันเนี้ยเราก็จะเราก็ แอบหวั่นใจแทนเนาะ จริงๆมันก็ ถามว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาสำหรับฝ่ายค้านไหมก็จะทำให้ฝ่ายค้านทำงานง่ายขึ้นก็ได้ <laughs> จับตรงไหนก็เจอเนาะจิ้มตรงไหนก็โดนอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเราก็แอบหวั่นใจแทนแทนประชาชนอยู่เหมือนกันว่าอืมจากแบบที่เคยแบบหาเสียงไว้ยิ่งใหญ่อลังการคิดใหญ่ทำเป็นอะไรเงี้ยเออตอนนี้มัน เริ่มมาแบบคิดไปทำไปทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็น่ากังวลแทนแทนพี่น้องประชาชนอยู่เหมือนกันค่ะ
นี่จริงๆผมคิดว่าวันนี้บรรยากาศการพูดคุยมันจะสบายๆนะพี่ไหม มันผมไม่รู้สึกเอ๊ะทำไมที่ผมต้องถอดสูทคุยหรือเปล่ามันมันร้อนจริงๆนะคือแหม เกทับกันมาสักขนาดนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องยากของฝ่ายค้านนะครับมันน่าจะเป็นเรื่องง่ายที่ฝ่ายค้านทำงานง่ายขึ้นโอ้โหจริงๆเลยนะครับพี่ไหม
ค่ะก็น้อมรับค่ะว่าเราก็จะทำหน้าที่ของฝ่ายค้านให้เต็มที่นะคะ ทีนี้มาถึงข้อสังเกตข้อเสนอของทางฝั่งเราบ้างเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย เราก็ เมื่อกี้พอพี่บุ๊คพูดเรื่องพูดเรื่อง เนี่ยโดนยุบมาสองครั้งกลับมาได้ทุกครั้งอะไรค่ะมันมันก็ชวน เรื่องหนึ่งเนาะ มา ช่วยให้คิดถึงเรื่องหนึ่งอยากย้อนกลับไปตอนที่ ตอนที่หลังเลือกตั้งใหม่ๆเนาะแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาตอนนั้นยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะคะแต่ว่าตอนนั้นก้าวไกลเป็นแกนนำ คุณเศรษฐาเนี่ยไปขึ้นเวทีที่ประชาชาติธุรกิจ เนาะเนื่องจากว่าเวทีเขาก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นคุณเศรษฐานี่แหละที่เป็นนายกคนต่อไปแต่ตอนนั้นเนี่ย ก้าวไกลยังเป็นแกนนำคุณเศรษฐาก็เลยมาถอดบทเรียนว่าทำไมเพื่อไทยถึงได้แพ้เลือกตั้งอย่างเงี้ย คุณเศรษฐาก็พูดคำหนึ่งขึ้นมาบอกว่าเราเก่งผิดเนาะเราคิดว่าประชาชนเนี่ยจะคิดถึงเรื่องปากท้อง ซะมากกว่านะเราก็เลยมีชุดนโยบายที่มันจะช่วยเหลือปากท้องพี่น้องประชาชนค่อนข้างเยอะ แต่ในขณะที่ประชาชนไม่ได้คิดแบบนั้น เขามองเรื่องระยะยาวมากขึ้นเขาอยากเห็นการ เปลี่ยนที่โครงสร้างอยากเห็นการปฏิรูปประเทศที่มันเกิดขึ้น ถูกไหมเออแล้วเขาก็บอกว่าโอเคก็เป็นบทเรียนของเขาอะไรเงี้ย เออก็อยากอยากฝากไปถึงคุณเศรษฐาในวันนี้ให้นึกถึงคุณเศรษฐาในวันนั้นนะคะว่าเออ เนี่ยค่ะมันคือสิ่งที่เรากำลังรออยู่เนาะว่าทางเพื่อไทยเองเนี่ยจะมีนำเสนอนโยบายหรือว่าอะไรที่มันจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างบ้างเพราะว่าพอย้อนกลับมาเนี่ย ตั้งแต่ไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาเพื่อไทยเนี่ยก็เจ็บและช้ำมากี่ครั้งเนาะ <laughs> พลาดแล้วพลั้งมากี่หนใช่ไหมเออก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากที่จะเห็นเพื่อไทยเป็นก็คือการที่ ไม่ยอมจำนนต่ออำนาจที่มันอยู่นอกรัฐธรรมนูญ เป็น ช่วยเป็นแบบไม้หลักที่จะยืนหยัดเนาะเพราะว่าเอาเข้าจริงสิ่งที่ทางไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยกำลังเจอเคยเจอเนี่ยมันก็คือสิ่งที่อนาคตใหม่ก้าวไกลกำลังจะเดินอยู่เส้นทางนี้เลย แล้วถ้าทางนี้ ยอมจำนนต่ออำนาจเหล่านั้นอ่ะแล้วก็ยอมซีโรราบแล้วก็ เกียเสียไปกับเขาอ่ะมันทำให้ ก้าวไกลเนี่ยจะเอาแรงที่ไหนสู้ต่อนึกออกไหมอ๋อถ้าเรายังแบบ ยังยังดื้อยังสู้ต่อแบบเดิมเนี่ย เราก็จะจบไม่สวยใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกี้ยเสีย ยอมประนีประนอมยอมเข้าพรรคเข้าพวกเราก็จะรอดอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าคุณ ไม่ set example ให้เราเนาะไม่เป็นตัวอย่างว่าถ้าเเราไม่ยอมจำนนแล้วเราสู้แล้วเราชนะ เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยคือก้าวไกลมันก็เป็นเป็นพรรคที่มันไม่ได้มีเจ้าของไม่ได้มีใครมีอำนาจนำขนาดนั้นถูกไหมคะถ้าสมาชิกพรรคถ้าผู้สนับสนุนน่ะเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อมันต้องมาแนวนี้ไงถ้าคุณแบบประนีประนอมยอมอ่อนข้อยอมซีโรราบเดี๋ยวชีวิตคุณจะดีคุณจะได้อำนาจคุณจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยดีเนี่ย ผู้สนับสนุนเราจะเป็นยังไงอะก้าวไกลจะโตขึ้นมาเป็นยังไงในอนาคตเนาะวันหนึ่งผู้สนับสนุนเราก็จะบอกว่าอย่า มุทะลุนักเลยจะไปปรับโครงสร้างไปเปลี่ยนอะไรเยอะไม่ต้องหรอกเอาแบบเบาๆนี่แหละอยู่ให้มันเป็นบ้างอย่างเงี้ย เราทำยังไงอ่ะเออเราก็เราก็เนี่ยค่ะก็อยากให้ ให้นะวันนี้ที่แบบทางเพื่อไทยเนี่ยได้อำนาจรัฐเข้ามาอยู่ในมือแล้วช่วยมองระยะยาวนะให้มันมีการปรับเปลี่ยน ในระบบในเชิงโครงสร้างที่มันจะนำไปสู่ หนทางประชาธิปไตยอย่างแท้จริงจริงๆเนาะ ช่วยแบบสร้างคุณูปการให้มันอยู่กับอยู่กับสังคมไทยนะไหนๆก็ได้อำนาจรัฐแล้วเนี่ยก็อย่าปล่อยให้มันเสียของค่ะก็ต้องยอมรับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างกระทบกระเทือนกับ กับ กับความเชื่อมั่นความศรัทธาที่ที่มีต่อพรรคก้าวไกลพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าเราก็ยืนยันว่าทุกครั้งที่ที่เราเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราก็พยายามที่จะยกบาร์ยกมาตรฐานให้มันสูงขึ้นในทุกๆวันเนาะ โดยเฉพาะในในกรณีของการคุกคามทางเพศเนี่ยเราก็ บอกได้เลยว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ โทษมันจะไม่ได้รุนแรงเมื่อเป็นกฎหมายในประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ เกินเกินไปกว่ากฎหมายในประเทศไทยจะจะตัดสินแล้วอ่ะอันนี้คือเราพยายามยกบาร์ยกมาตรฐานนะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นความท้าทายซึ่งซึ่งมันก็อาจจะ กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมาตามหลังเนาะแบบว่า ไอ้ตัวข้อบังคับอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆค่อยๆปรับมาเรื่อยๆมีการเติมเรื่องของการคุกคามทางเพศเข้ามาในข้อบังคับพรรคนะคะการตัดสินทุกๆครั้งมันเหมือนเป็นการเซตมาตรฐานว่าโทษแบบไหน การกระทำแบบไหนควรได้รับโทษแบบไหนอยู่ดีอย่างนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเนี่ยแหละมันจะเป็นมันจะเป็นการค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็จะสร้างสร้างมาตรฐานที่ดีให้มันเกิดขึ้นในในในภายในพรรคก้าวไกลเองก็ต้องยอมรับว่า พฤติกรรมการคุกคามทางเพศเนี่ย มันไม่สามารถตรวจสอบได้ ก่อนมาเป็นสส มันไม่มีทางที่เราจะไปแบบว่าอ๋อคุณสมัครมาเป็นสสใช่ไหมคะช่วยทิ้ง username กับ password เข้า Facebook ไลน์ ไอ ดี และ Twitter ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะขอเช็คใน inbox แล้วก็ ดี เอ็ม ของทุกคนนะคะว่าเคยไป มีการคุกคามทางเพศทางวาจาหรือเปล่าเนาะอันนั้นก็คือทางที่มันมีหลักฐานชัดเจนด้วยนะบางอย่างมันก็ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยการที่วันนี้เรามีมติ ต่อสสสองท่านที่มีการมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศว่ามีความผิดจริงแล้วก็ผิดวินัยร้ายแรงจริงแล้วก็มีโทษที่ตามมาที่เราทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนี่แหละจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด จะได้เกิดการเรียนรู้เกิดการตั้งคำถามภายในพรรคณวันนี้ถ้ายังไม่มีใครถ้ายังมีใครยังไม่เข้าใจอีกว่าอะไรคือการคุกคามทางเพศเนี่ย รับรองว่ากรณีของสสสองท่านเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าอะไรบ้างที่มันคือการคุกคามทางเพศแล้วการเรียนรู้ที่มันเกิดขึ้นการถกเถียงพูดคุยกันนะคะการลงโทษที่ทำให้เห็นว่าเราเอาจริงนี่แหละจะเป็นการป้องกันแต่ว่าถามว่า ย้อนกลับไปในอดีตจะไปแก้สิ่งที่มันเคยเขาเคยทำก่อนที่มันจะเราจะเกิดกระบวนการเรียนรู้นี้ได้หรือไม่ก็คงไม่ได้เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าแต่เราเชื่อว่า ประชาชนผู้สนับสนุนน่าจะเห็นแล้วว่า พรรคนี้มันตั้งใจจริงๆที่มันจะยกระดับมาตรฐานจริยธรรมนักการเมืองจริงๆก็กล้าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้จริงๆแล้วใครที่อยากที่จะเข้ามา มาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคมาเป็นสมาชิกมาเป็นผู้สมัครมาเป็นสสของพรรคคุณต้องเจอกับมาตรฐานแบบเดียวกันแบบนี้อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ทั้งภายในพรรคแล้วก็นอกพรรคด้วยว่าว่าพรรคก้าวไกลเอ่อเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากแค่ไหนค่ะ